วิธีการเขียนจดหมายสปอนเซอร์เพื่อขอวีซ่ากรณีมีผู้ช่วยออกเงินให้ จดหมายสปอนเซอร์เนี่ยคืออะไร ก็เป็นจดหมายที่แสดงเจตนารมณ์ที่ผู้สปอนเซอร์ต้องการสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้ผู้สมัคร เช่น พ่อเป็นสปอนเซอร์ให้ลูก สามีเป็นสปอนเซอร์ให้ภรรยา แล้วจดหมายสปอนเซอร์ต้องเขียนอะไรบ้าง ก็ข้อมูลพื้นฐานของสปอนเซอร์ แสดงความต้องการที่จะสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด หรืออาจจะออกแค่บางส่วน ออกค่าอะไรให้บ้าง มีความสัมพันธ์กับผู้ยื่นยังไง ทำไมจะต้องช่วยออกเงินให้ ส่วนมากเป็นคนใกล้ตัวนะ พ่อแม่พี่น้องสามีภรรยา แล้วใครบ้างที่สามารถสปอนเซอร์ให้เราได้ ก็ที่บอกเมื่อกี้ พ่อแม่ลูก สามีภรรยาญาติสนิท ก็คือคนที่มีเอกสารราชการยืนยัน 2 ต้องส่งเอกสารอะไรของสปอนเซอร์บ้าง ที่แน่ๆก็จดหมายสปอนเซอร์ สำเนาพาสปอร์ตหรือบัตรประชาชน หรือ ID card ของคนที่เป็นสปอนเซอร์ statement ย้อนหลัง 3 เดือน หลักฐานแสดงความสัมพันธ์ แล้วแฟนชาวต่างชาติเนี่ยสามารถเป็นสปอนเซอร์ให้เราได้ไหม อันนี้กรณีพิเศษเลยนะ ได้ แต่ว่าต้องแสดงความสัมพันธ์ก็เป็นหลักฐานอย่างชัดเจน อย่างเช่นรูปถ่ายคู่ รูปแชท รูปวิดีโอคอลอื่นๆ เป็นแค่เพื่อนจริงๆ ไม่ใช่แฟนสามารถสปอนเซอร์ได้ไหม ก็ได้ แต่ก็เหมือนกันต้องแสดงความสัมพันธ์ให้ชัดเจน และมีเหตุผลที่มากกว่าแค่การเป็นแฟน อย่างเช่นต้องเคยเจอหน้ากันแล้ว มีการติดต่อกันจริงๆ ไม่ใช่แค่เจอกันทางเน็ตแค่ไม่กี่วันจะเป็นสปอนเซอร์ มีความเสี่ยงที่จะถูกปฏิเสธมากกว่ากลุ่มอื่นนะ ถ้าเป็นแค่เพื่อน เพราะว่าหลักฐานความสัมพันธ์ไม่แน่นพอ 5. จดหมายสปอนเซอร์ต้องนำไปรับรองที่ไหนไหม ไม่ต้อง สปอนเซอร์ก็คือเขียนเองเซ็นเองได้เลย พร้อมแนบหลักฐานอื่นๆ 6. ให้นายจ้างเป็นสปอนเซอร์ได้ไหม ได้ แต่ต้องแจ้งเหตุผลว่าทำไมนายจ้างจะออกเงินให้เราเพื่ออะไร เช่นเป็นโบนัส หรือมักจะให้เขาไปดูงานฝึกอบรมหรือประชุมต่างๆ แล้วก็ส่งเอกสารเกี่ยวกับธุรกิจควบคู่กันไปด้วย